สวัสดีน้องทุกคนนะคะ พี่ชื่อพี่มี่นะคะ วันนี้นะคะพี่อยู่ที่อาคารเกษตรภิวัฒน์นะคะ ฟาร์มมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีค่ะ ก็มีน้องๆหลายคนนะคะ ที่สอบถามเข้ามาว่า สาขาวิชาวิศวกรรมเกษตรและอาหารเนี่ยเรียนที่ไหนยังไงบ้างเรียนแลบอะไรบ้างนะคะ วันนี้พี่ก็เลยถือโอกาสดีในการที่จะมาแนะนำเกี่ยวกับห้องปฏิบัติการวิศวกรรมเกษตรและอาหารนะคะ ถ้าเราอยากรู้เดี๋ยวเราตามไปดูด้วยกันเลยนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่หน้าห้องปฏิบัติการแล้วนะคะสำหรับห้องปฏิบัติการวิศวกรรมเกษตรและอาหารนะคะ เราจะมีทั้งหมดประกอบไปด้วย2ห้องนะคะ ก็คือจะเป็นห้องที่สำหรับปฏิบัติการด้านอาหารนะคะ แล้วก็ห้องที่ใช้ในการปฏิบัติการด้านเคมีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเข้าไปดูกันนะคะ ว่าในห้องมีเครื่องมืออะไรบ้างที่น่าสนใจนะคะ ตามมาเลยค่ะ สำหรับภาพบรรยากาศเมื่อสักครู่ที่น้องๆได้รับชมไปนะคะ ก็จะเห็นว่า ห้องสำหรับห้องนี้นะคะ ก็คือจะเป็นห้องปฏิบัติการ ด้านเคมีนะคะ ซึ่งก็จะมีเครื่องมือพื้นฐานมากมายนะคะ ที่ใช้ในการทำปฏิบัติการนะคะ อย่างเช่น ด้านหลังของพี่นะคะ ก็จะมีเครื่องชั่งสี่ตำแหน่ง ที่เราสามารถที่จะเอาไว้ชั่งตัวอย่างได้ที่ความละเอียดทศนิยมสี่ตำแหน่งนะคะ แล้วก็ค่ะ อย่างเช่นเครื่องที่เราเห็นที่ตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นเครื่องวัดความชื้นแบบอินฟราเรดเราก็สามารถที่จะนำตัวอย่างมาเข้าไปในเครื่องนะคะ แล้วก็วัดปริมาณน้ำที่อยู่ในตัวอย่างว่าเราอยากรู้ว่ามีความชื้นประมาณเท่าไหร่นะคะ แล้วก็จะมีเครื่องวัดปริมาณน้ำอิสระนะคะ หรือ AW นะคะ ก็จะเป็นเครื่องนี้นะคะที่เราจะใช้กันในการทำปฏิบัติการนะคะ แล้วก็มีสเปกโตรโฟโตมิเตอร์หรือว่าเครื่องวัดค่าการดูดกลืนแสงนะคะ เราก็สามารถก็จะมีเครื่องมากมายที่อยู่ในห้องที่เราสามารถใช้ได้นะคะสำหรับเครื่องที่เราเห็นในตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องระเหยแบบสุญญากาศนะคะ เราก็สามารถที่จะใช้กับตัวอย่างที่ต้องการที่จะระเหยน้ำออกไปเพื่อทำให้เข้มข้นมากขึ้นนะคะ โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้อุณหภูมิสูงนะคะสำหรับเครื่องนี้นะคะคือเครื่อง cryoscope นะคะ เครื่อง cryoscope จะเป็นเครื่องวัดจุดเยือกแข็งในตัวอย่างที่เป็นของเหลวนะคะ ใช้ในการ ทดสอบคุณภาพ อย่างเช่นตัว น้ำนมนะคะ สมมติว่าเรารับน้ำนมดิบเข้ามาจากเกษตรกรนะคะ เราก็จะสามารถเอามาทดสอบคุณภาพเบื้องต้น เพื่อที่จะรู้ว่าถ้าสมมติว่า วัดจุดเยือกแข็งแล้วมีความผิดปกติไปนะคะ แล้วก็ จะสามารถ ทดสอบได้เบื้องต้นว่าในน้ำนมที่เรารับมาอาจจะมีน้ำปนมาด้วยนะคะ เครื่องนี้นะคะเป็นความภูมิใจของพี่มากๆเลยนะคะ เป็นเครื่องชุดต้นแบบถังแรงดันต้นแบบระบบ hydrostatic นะคะ ซึ่งในงานวิจัยของพี่เราจะใช้ในการ ผลิตพัฒนาวิธีการผลิตข้าวเปลือกงอกนะคะ ซึ่งเครื่องนี้ก็สามารถที่จะใช้ในกระบวนการแช่ข้าวและเพาะงอกข้าวในเวลาเดียวกันนะคะ ก็สามารถที่จะช่วยลด ระยะเวลาในการทำกระบวนการลงได้นะคะ นอกจากนี้ก็สามารถที่จะเอาไปใช้ในการ ทำไข่แดงเค็มนะคะ หรือว่าตัวอย่างอื่นที่ต้องการที่จะใช้เกี่ยวกับความดันเข้ามาช่วยนะคะ ก็สามารถใช้เครื่องนี้ได้ค่ะ ค่ะสำหรับเครื่องนี้นะคะที่เราเห็นจะเป็นเครื่อง texture analyzer นะคะหรือว่าเครื่องวัดลักษณะเนื้อสัมผัสของตัวอย่างนะคะ ซึ่งเครื่องสามารถที่จะวัดตัวอย่างได้หลากหลายมากๆนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างที่มีลักษณะเป็นเหมือนแครกเกอร์เป็นเจลลี่หรือว่าเป็นเส้นสปาเกตตี้นะคะเราก็สามารถที่จะเอามาวัดพวกแรงดึง ความกรอบความเปราะความแน่นเนื้อความเหนียวได้หมดเลยนะคะ ซึ่งเครื่องนี้ก็ค่อนข้างที่จะสามารถใช้ ได้กับอาหารที่หลากหลายมากๆนะคะ ค่ะสำหรับเครื่องที่เราเห็นตอนนี้นะคะ จะเป็นเครื่องปิดผนึกและฟีดแก๊สไนโตรเจนนะคะ สำหรับการใช้งานก็จะใช้กับ ที่เราเห็นตามท้องตลาดทั่วไปผลิตภัณฑ์ที่เป็นขนมอบกรอบทอดกรอบต่างๆนะคะ ก็จะใช้เครื่องนี้ในการเอาไปใช้งานนะคะ ส่วนเครื่องนี้นะคะจะเป็นเครื่องปิดผนึกแบบสุญญากาศนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะเอามาใช้กับตัวอย่างได้หลากหลายเหมือนกันค่ะ ซึ่งตัวอย่างพอทำจากเครื่องนะคะ ก็จะได้อยู่ในลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือมันจะดูดอากาศออกไป สามารถที่จะเก็บได้นานขึ้นนะคะ แบบนี้ค่ะ เครื่องนี้นะคะจะเป็น เครื่องบดลดขนาดนะคะ เป็นการบดแบบหัวค้อนนะคะ ซึ่งเครื่องนี้ก็จะใช้กับตัวอย่างที่ต้องการบดให้มีความละเอียดเป็นผงนะคะ อย่างเช่นพวกธัญพืช พวกข้าว หรือว่าเมล็ดพันธุ์เมล็ดพืชต่างๆค่ะ สามารถใช้เครื่องนี้ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะในการมาทัวร์ห้องแลบปฏิบัติการนะคะ และก็เครื่องมือต่างๆที่พี่ได้นำเสนอไป เป็นเพียงส่วนหนึ่งของสาขาวิชานะคะ หากน้องๆมีโอกาสได้มาศึกษาที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้นะคะ น้องๆจะได้เจอเครื่องมือมากมายเลยค่ะ เนื่องจากมหาวิทยาลัยของเรามีระบบการบริหารเป็นแบบรวมบริการประสานภารกิจ ซึ่งก็จะมีเครื่องมือมากมายหลากหลายที่อยู่ตามตึกต่างๆนะคะสำหรับครั้งหน้าพี่จะพาไปทัวร์ที่ไหน น้องๆอย่าลืมติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้พี่ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย